สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องเรานะคะ NoonJuu Together มาเที่ยวไต้หวันกันค่ะ วันนี้เรามาเที่ยวที่ซีเหมินติงนะคะ ก็มาเจอช็อปนี้ค่ะ ช็อปของ POP MART นะคะ เราจะเข้าไปดูข้างในกันค่ะ อยู่ที่ไทยยังไม่เคยไปเดินเลยนะคะ อันนี้มาเจอที่ไต้หวันค่ะ ก็เลยลองเข้ามาดูข้างในก่อนเนาะว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะคะ มีแต่ของน่ารักเธอคือแบบว่าแบบมีทั้งเคสทั้งแบบตุ๊กตาพวงกุญแจคือมีเยอะไปหมดอะค่ะละลานตามาก นี่คุณผู้ชายเขาก็ไปหยิบกล่องสโนไวท์นะคะ มีเยอะมากเลยค่ะ คือที่นี่เหมือนจะมีสี่ชั้นเลยนะคะ ก็มีชั้นแบบขายของแสดงสินค้าอะไรพวกนี้ค่ะ ก็ลองลองมาเดินดูนะคะ ที่ซีเหมินติงค่ะ เหมือนจะเปิดใหม่ด้วยนะคะที่นี่ เราจะมาดูกันค่ะว่าวันนี้เราจะได้อะไรกลับบ้านบ้างนะคะ แอบ spoil นิดนึงว่ามีค่ะ มีของได้กลับบ้านนะคะ วันนี้ คือของมันน่ารักมากค่ะ คือแบบอย่างน้อยเราก็ต้องหยิบสักชิ้นสองชิ้นเนาะ อันนี้มาดูชั้นสามนะคะ ก็เหมือนเป็นจัดแสดงโชว์พวกแบบของที่มันตัวใหญ่ๆอะไรเงี้ยค่ะ นี่ค่ะ ได้มาสามกล่องค่ะ สามชิ้นนะคะ เราจะพาน้องกลับบ้านกันค่ะ ก็ไม่แพงนะคะ ก็คือราคาแบบเหมือนในช็อปเลยเนาะ สามกล่องนี้ เดี๋ยวเราจะไปเปิดกันในคลิปหน้านะคะ ฝากติดตามดูด้วยนะคะ ว่าจะได้ตัวไหนบ้าง ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ